เสน สินรินทร์ สเตชัน
ร้อยปีเลยเนี่ยเห็นไหม
ครับสวัสดีครับก็วันนี้เราจะมีชื่อป้าซอกกอกนะครับเป็นวันสุดท้ายนะฮะและจากนี้ไปเป็นนานาทีที่เราจะเปลี่ยนชื่อป้าซอเหตุผลที่ป้าซอจะเปลี่ยนชื่อเนี่ยทำไมถึงจะเปลี่ยนฮะป้าซอ
ก็คืออยากเปลี่ยนอยากจะใช้เป็นชื่อจะเราจะไม่เอากกอกแล้วค่ะนำ
อืม
นำหลังเราจะไม่เอา
ครับ
ใช่ค่ะ เราจะเราจะเปลี่ยนไม่เราไม่เอาบ้านกกอก
อืม ไม่ไม่ไม่ใช่ไม่เอาบ้านแต่ชื่ออ๋อชื่อเนาะ
ฮะ เออ อ๋อ
ป้าซอเปิดช่องตั้งแต่ตอนไหนตอนนั้นนะ
ตอนที่อาจารย์ทำให้นะจำไม่ได้แล้วว่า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 เราวันไหนจำไม่ได้ แต่รู้สึกว่าก่อนก่อนใครๆก่อนพอลลี่ก่อนตั้งตั้มเนาะแต่จำไม่ได้แล้ว เพราะว่าจำไม่ได้เนาะเพราะมันนานแล้วอ่ะวันเดียวกันกับสาวปาน
ใช่ใช่ตอนนั้นเปิดเปิดเสร็จแล้วก็พอหลังจากนั้นคือได้ได้เอามาใช้ใช่ไหมเอามาใช้เนี่ยคือมันมันต่างกับเมื่อก่อนยังไงพอเราใช้นะเรียนรู้อะไรมาก
ไปทำ คือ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 แต่เราแต่ไม่ค่อยได้ถ่ายแต่แต่ว่าเวลาเราว่างก็คือจะไปถ่ายกับเขาอยู่ช่วงนั้นเพราะว่าเราจะขายดีเราก็ค่อยไม่เลยไม่ไม่ค่อยได้ไลฟ์น่ะ
ครับ อืม ครับ
บางทีก็เดือนหนึ่งหรืออาทิตย์หนึ่งน่ะไม่ค่อยได้สนใจน่ะนะเปิดแต่ไม่ได้สนใจ
อืม
เพราะว่ามันเหนื่อยเนาะเราก็ขายของก็ทั้งวันแล้วอ่ะก็เลยไม่ได้โอกาสได้ไลฟ์สักเท่าไหร่เพิ่งจะมาว่างเมื่อตอนที่เขาไปกันหมด
ครับ อืมไปกันหมดก็เลยได้
ใช่ใช่ช่วงที่เขาไปกันหมดนี่แหละแหละ
ได้มาไลฟ์เป็นยังไงบ้างไลฟ์มีความสุขไหมที่คุยกับเอฟซี
ถึงถึง <laughs> ใช่ใช่ค่ะ ใช่ก็เราก็มีความสุขแล้วก็มีเพื่อนเยอะขึ้น
ไม่เหงาเนาะ เออมีเพื่อนเยอะ
อืมใช่ใช่จากแต่ก่อนเราไม่ได้รู้จักใครเลย
อืม ไม่รู้จักใครเลยขาย
คือขายอย่างเดียวขายขาย
เอาเงิน อย่างเดียว
เอาเงินอย่างเดียว
<laughs> ตอนนี้ได้รู้จักพี่น้อง
นั่นแหละเพื่อ
เอฟซีได้หลายคน
ใช่ใช่รู้จักกันทั่วหลายคนอยู่
อืม
ขนาดไปตลาดเตางอยเอาป้าซอสวัสดีค่ะอะไรประมาณนี้แหละเออไปถึงไหนก็เขาก็ยังเออเรา
เออเอ้าโอ้ ครับ
ป้าใช่ช่องป้าซอกกอกแม่บอกใช่ค่ะ
อืม
ดูให้ทุกวันนะอะไรประมาณนี้น่ะ
อืมอืม
ของพอลลี่ด้วยช่างตั้มด้วยอะไรอะเขาก็เออเราก็ยังพอมีคนรู้จักเรานะ
ครับ อืม
แต่เราน่ะเราก็ไม่รู้จักเขาแต่ว่าเราก็รู้จักในในแต่ตรงนี้แหละ
ครับในออนไลน์ในสื่อออนไลน์ตัวนี้นะ
ใช่ใช่ในออนไลน์ ใช่ไปไหนเขาก็เหมือนอย่างที่ไปงานไปงานองค์ปู่เมื่อปีที่แล้ว
อ๋อ
โอ้โหคนนั้นกับป้าซอสวัสดีค่ะป้าซอสวัสดีค่ะ
อื ม
โอ้แปลว่าเรานี่ก็
เราก็
คนรู้จักเยอะอยู่นะ
เรา เราก็เซเลบ
จากคนไม่รู้จัก
เราก็ดังเราก็เซเลบ
เออเอ้ยเราก็ยังพอมีคนรู้จักนะจากคนที่ไม่เคยไม่เคยออกไม่เคยอะไรเลยนะ
เออ อืม
อยู่ในกรุงเทพมาจนอายุแก่แล้วยังไม่เคยมีใครรู้จักเราเลย พอมาอยู่บ้านลุงพลมีคนรู้จักเราเยอะนะ
<laughs> อ๋อ
อย่างน้อยก็มีคนต่างชาติก็มีนะ
โอ้โหสุดยอดเลย
ไปอยู่ทางโน้นก็ยังม
อืมี อืม
เราก็เราก็ดีใจเนาะที่เราคนได้รู้จักเราเพิ่มมาเยอะน่ะ
ครับ เออก็บอกป้าซอว่าธรรมดาที่ไหนมี
ใช่ไม่ธรรมดานะ
คนมาถ่ายรูปให้มีคนมาถ่ายอยากมาถ่ายคนถ่ายรูปให้ด้วย
<laughs> ใช่
มีคนมาถ่ายรูปด้วยเนาะอืม
มีมีมีคนมาถ่ายนะ
อืม
ใช่ไหมล่ะ
อืม
มีเยอะอยู่คนผ่านไปผ่านมาก็ขอถ่ายรูปขอถ่ายร้านหน่อยนะอะไรประมาณนั้นมีมี
ครับ ผ่านไปนี่จะสามสามปีกว่าเนาะผ่านปีกว่าก็
สามปีกว่าแล้วสามปีกว่า
เห็นได้ข่าวดีเนาะเมื่อที่ผ่านมาก็คือเป็นครั้งแรกที่ได้
รายได้
รายได้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
โอ้
โอ้ย
ในระยะเวลากี่ปี
โอ้ย
สามปี
สามปี
<laughs>
สามปีกว่า
สามปีแต่เพิ่งเพิ่งเอาจริงเอาจังช่วงหลังอืม
ใช่เพิ่งจะเอาจริงเอาจังเมื่อตอน
เมื่อก่อนไม่มีเวลา
อืม
เมื่อ
ไง
เมื่อทนายอะไรนะทนายที่มาไป
รัช
อ๋อ
กิน
พล
ทนายท่านทนายรัชพลท่านมาที่
ชัชพลมาเขาบอกว่าให้ไลฟ์เลยไลฟ์เลย
อืม
นั่นแหละนั่นแหละ
ตอนนี้ยอดสูงสุดเลยนะคลิปนั้นน่ะ
นั่นแหละ สูงสุดเลยแล้วก็ได้ชั่วโมง อันนั้นแหละ
อ๋อครบชั่วโมง
ครบชั่วโมง
เออ
ได้พิน
ของ
ครับ
ใช่ใช่
เพราะได้พินเพราะคลิปนั้น
ได้ได้พินเพราะ
ไลฟ์สด
ไลฟ์สดของทนาย
เออ
ขอบคุณทนายรัช
ขอบคุณ
ขอบคุณ
พลค่
ทนายเออขอบคุณ
ทนายรัชพล
ะ
ท่านทนายโอ้
มากนะคะที่ให้ยายซอมีพลัง
ครับ
ขึ้นขึ้นมาจากแต่ก่อนที่ว่าไลฟ์ก็ได้ไม่ไลฟ์ก็ได้นะนะไม่ได้สนใจนะนะใช่ไหมบอกว่า
เดินทาง ครับ ใช่
ก็
เขา
ใช่
ผ่านผ่านเกณฑ์ของการเก็บชั่วโมง
ใช่ใช่ใช่คือผ่านเกณฑ์ก็ตรงนั้นครบชั่วโมงก็ตรงนั้น
อืมแล้วก็จากวันนั้นมาก็วันนี้ก็
นั่นแหละ จากวันนั้นมาก็เลยเริ่มขยันขึ้นมาแล้วเพราะว่าเราได้พินได้อะไรมา
อืม ได้เงินก้อนแรกแสดงความยินดีด้วยนะครับเงินก้อนแรก
ใช่ค่ะ แล้วอาจารย์ถามว่าอะไรนะจะเอาไปทำอะไรใช่ไหมยายซอก็บอกว่า
อ่าจะเอาไปทำอะไรเงินก้อนแรกเนี่ย
จะเอาไปใส่กระปุกแล้วก็จะเหลือนั่นก็จะทำบุญให้บ่าวต้น <laughs> ใช่ไหม
อืม เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมอนุโมทนาบุญด้วยนะ
แล้วจะ ใช่ค่ะ
นะก็ได้เงินก้อนแรก
นั่นแหละ ใช่
พอดีนะ
ใช่ใช่ได้เงิน
เดือนที่ผ่านมา
เดือนที่ผ่านมาแล้วต่อไปก็
ต่อไปก็สู้สู้
ก็ก็ก็คงสามเดือนได้เนาะ
อืม
ให้มันได้ทั้งสามเดือ
<laughs>
<laughs> สามเดือนครั้งก็ยัง
น
หรือว่าสามปีก็ไม่รู้
ดีนะ
ไลฟ์ไลฟ์ทีวันหนึ่งจะไลฟ์สักไลฟ์สองไลฟ์ก็ไม่ได้
สองไลฟ์บางทีก็ส่งส่วนมากจะไลฟ์เดียวแต่ว่าต้องไลฟ์ทุกวันอยู่นะ
อืม อืมเอ้าเห็นป้าซอบอกว่าจะเปลี่ยนชื่อเนาะเปลี่ยนชื่อช่อง
ใช่ค่ะจะเปลี่ยนชื่อช่องค่ะ
มีเอฟซีเอ่อเสนอชื่อกี่ชื่อแล้ว
หลายมากแล้วโอ้ยลืมมามาเขียนไว้อยู่แต่ลืมมามา
อื ม
แล้วชอบชื่อไหนอ่ะ
มี เอาป้าซอ
มีชื่อ
Channel
ป้าซอ Channel เฉยๆอ่าป้าซอ Channel Channel แปลว่าอะไรต่อ
ป้านั่นแหละป้าซอ Channel นั่นแหละ ไม่รู้เหมือนกัน
แปลว่าช่อง
แปลว่าช่องไงคือคือคือเรา
<laughs> Channel ภาษาอังกฤษแปลช่องครับ
ชอบ Channel เนาะ เออแล้วมีคนหนึ่งที่แนะนำยายซอมานะว่าว่าชื่ออะไรนะยายซอก็จำไม่ได้
มี Channel มี Story อ่าอ่า
เออสตรอเบอรี่แล้วก็มีหลายอย่างอยู่
Channel Story
สตรอเบอรี่
แล้วก็
สตอ
อะไร
เอ่อ
รี่
นะแชปสตรอเบอรี่อะไรนั่นแกพูดอยู่
ป้าซอแซบเวอร์
แซปเปอร์ของพี่แดงนะอะไรนะอย่ามายุ่งกับยายซอนะอะไรนะ
ป้าซอคนจริงอ่า
เออคนจริงอย่ามายุ่งอะไรนะอย่ามา
มีป้าซอแบบไหนอีกอ่า
แต่เราก็เราว่าไม่ไม่เอามันเปรี้ยวไป
อืม เที่ยวไปใช่ไหม
ใช่อัปปซอ Channel นี่แหละ
ป้าซอ Channel
ใช่มันง่ายดีหรือว่าหรือว่าอาจารย์จะเหมาะยังไงก็ให้ตั้งให้หน่อย
จริงๆ จริงๆจริงๆอ่ะ วันนี้เปิดแป๊บเดียวไม่ถึงไม่ไม่กี่วินาทีหรอกชื่อช่องแต่แต่ถามชื่อ
นั่นแหละแต่ว่า
โอ้
ป้าซอก่อนนะว่าชอบชื่อไหน
จะละให้อาจารย์ทำให้หน่อยสิ
เดี๋ยวแม่บ่าวต้นก็จะเปลี่ยนเหมือนกันนะอาจารย์
อ๋อโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวมาเปลี่ยนด้วยกัน
เปลี่ยนด้วยกัน
จ้าจ้า
ตอนนี้
คู่กันเลยเออ
เอา แล้วถามพี่ปราณีอ่ะพี่ปราณีป้าซอเขาอยากได้ช่องเนี่ยอยากนำเสนอช่องไหนบ้าง
ชื่อช่อง
ชื่อช่อง
ใช่ค่ะ
ช่องช่องช่องที่ป้าซอ
ป้า
จะ
หรือจะเอาป้าซอข้างบ้านลุงพลบอก หรือว่าป้าซอคนเขาวงบอก
เออป้าซอจัดหนักป้าซอคนจริงอ่ะ
<laughs> ป้าซอคนจริงเหรอ Channel เหรอ ป้าซอคนจริง Channel เหรอ เหรอคะ
ป้าซอ Channel อ่าได้ใช่ไหมเอาป้าซอ
คนจริงหรือของจริง
เจ้าคุณจะให้ยายซอตั้งอะไร
Channel นะ อ่า
มันเปรี้ยวเกินหลานบอกเปรี้ยว
โอเคนะครับเดี๋ยวจะเปลี่ยนชื่อให้ป้าซอ
<laughs> น่าหลานยังบอกว่าเปรี้ยว
วันนี้ วันนี้ได้
ป้าซอตามสั่งก็ไม่โอเค
ไม่โอเคแล้ว
อ่ะตกลงนะจะเปลี่ยนเป็น
Channel
ป้าซอ Channel นะ
ใช่ค่ะ
ป้าซอจับเวลาเปลี่ยนเลย เปลี่ยนนี่โหหรือ ถามป้าซอกว่าจะเปลี่ยนป้าซอได้ตั้งแปดนาทีนะ
<laughs>
Channel แปลว่าช่องนะป้าซอ Channel ช่องป้าซอป้าซอ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
Channel โอ้ นี่เรียบร้อยแล้วครับป้าซอป้าซอ Channel นี่ครับป้าซอ Channel ปึ้ง
บอกว่าให้กดไลค์กดแชร์ให้ยายซอด้วย channel ด้วยนะคะ
ครับ เหมือนเดิมเนี่ยช่องป้าเหมือนเดิมอ่ะตอนนี้เรียบร้อยแล้วครับป้าซอ
ค่ะ จ้า
Channel เรียนได้แล้วครับ
จ้าขอบคุณค่ะ
โอ้กี่วินะ
โอ้
Channel หรือซาแนล
Channel ป้าซอ Channel
ทำไมไม่เอาซาแนลมันจะได้พ้องกัน
ป้าซอได้ช่องใหม่
อันนี้แหละ
ป้าซอซาแนลไปเลย
ป้าซอซา
ป้าซอซ่าแล้ว
ป้าซอซาแนล
channel อืม
<laughs> ขอบคุณค่ะ
อาจารย์เสน
ครับ
ภาพของพี่อาจารย์ในไลฟ์นุชทำออกมาเลยนะของ
อ๋อโอเคตอนนี้อ่ะ
ค่ะสำหรับ วันนี้ก็จะปิดตำนานป้าซอก
ครับปิดตำนานป้าซอกกอกแล้วนะเป็นป้าซอ Channel อ่ะป้าซอแสดงความรู้สึกช่องใหม่หน่อยดู
กอกนะคะเปลี่ยนเป็นป้า ป้า ป้าซอ Channel แล้วนะคะปิดตำนานและเด้
อุ้ยได้ช่องใหม่แล้ว
ถ้าช่องหน้าเราจะไปแล้ว
อปิดตำนานและเด้อ
ป้าซอได้ช่องใหม่
แล้วช่องใหม่แล้วจะไป
เอ้านี่
ขอบคุณนะคะจะซอเปลี่ยนช่องใหม่แล้วนะค
เป็นไง
เปลี่ยนชื่อ
ะ
ชื่อ
เฉยๆ
เออเปลี่ยนชื่อเฉยๆนะคะ
เปลี่ยน
เปลี่ยนชื่อ
อย่าลืม
เป็น
ช่อง
กดไลค์กดแชร์ให้ยายซอเหมือนเดิมนะคะ
ชื่อช่อง
ป้าซอ Channel
ป้า Channel
Channel
Channel ก็พูดว่าซอช้างไม่ชัด
ชา ชาชา
หนูบอกแล้วต้องใช้คำว่า
Channel
เน
ซา
แต่ซอพูดซอช้างซอเสือไม่ชัด
เอ่อ ซอช้างเป็น Channel
ใช่ใช่พูดไม่ชัด
ป้าซอชา
ป้าซอ Channel
หนูบอกหนูบอกแล้วต้องเปลี่ยนเป็นซอซอโซ่
ถ้าเป็นซอโซ่กับซอช้างเนี่ยซอพูดไม่ชัด
ป้าซอนี่เป็นซาใช่ไหม
เออ
โดนครูตีตลอด
นะคะป้าป้าซอ
อ๋อ
เลย มัน
Channel
Channel
ชา
Channel
ชาเออได้เนอะ
ชอ
ชา
ชอ
เออได้ได้ได้
ช
ไม่
ได้ได้
อช้าง
อ่าขอบคุณนะป้าซอ
ชอช้างชอโซ่
ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ
ป้าซอ Channel
ก็เป็นคลิปปิด
จ้า
นะครับโอเค
ตำนานนะคะของป้าซอกก
ขอบคุณค่ะ
เป็นป้าป้าซอ
อกนะคะ เปลี่ยนเป็นป้าซอ Channel แล้วนะคะขออนุญาตลงคลิปแค่นี้
เอาเอามือเอามืออย่างนี้ใส่เนี่ย ไม่เอามือ
Channel เหรอ
ค่ะ
อ่า
Channel
เสน สินรินทร์ สเตชัน